กี่นสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่ออาวสามผัสได้หรือเปล่อแม่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเออสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแนะนังสือก่อนจะซื้ออย่างซื้อแบบนี้แหลดีดีเบาเนี่ยมันจะกล่องดีล่าซีโรเจน่าซีโรเจน่านี่เดี๋ยวสั่งซื้อแก้วตาเบาเน้นยที่แหละ อาจจะไม่เห ah, ็ดท uh ั้งทาหานี่ดีใจอยู่บ่ถาต้องเซะเห็นเด้เทปูนฮะอยากกินแต่ยังหวากินบ่กินหรอเดียดีละไหนเอาเอาใส่มาบ่ กินบ่อบ่อแล้วบ่อบ่อปืนปืนอะไรปืดกินอย่างอีกแก่วเวมเอาอีกเดี๋ยวแก่เอตรกตุเพื่อนแมนมอฮัแมนมอเข้าไปจะมาขอยแมนมอแมนมอโหลดแมนน้อแมนมอแก้วแก้วมาหนีเบิแก้วย่างมาหนีเวเร็วขามานีจะท้นีฮัีฮัดมาขอยดีบ่ แมน่าหาดอตอบตรงตรงที่ดอบอกตรงต,ตรงที่ดอแมนบ่มันจะหักข่จาก็มาหาหาข่ไกๆติวันนี้วันนี้วันนี้มานั่งไกลๆกันนี่ <c oughs> <พ>เ,เ,เ,เร็วจะหจะหักข่ ออย่าพนนบี้้้งงปสวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีเอฟซีบอลสุขผู้สุคนน้องพี่น้องเนาะนีก็ผมก็ส่องบาลซุกพี่น้องเลยอ่าซึ่งมือนี้เป็นคลิปพิเศษนเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปที่แบบว่าอันจะมาหยำดีกว่าเนาะจะเสียมาเลย้วคลิปนี้บาลซุกจะมาเปิดบริจาคน้องพี่น้องเปิดบริจาคมาเห็ดอัน แล้วเดี๋ยวค่อยๆเนีค่อยๆในอันเชี่วกรุ่นแป๊บนึงอันบาซุกสิมาเปิดบริจาคอันเห็ดทาลงแม่น้ำเนาะพี่น้องลงน้ำเซ่พี่น้องอ่าทาลงน้ำเซ่นี่ยเป็นทาลงของหมู่บ้านตังหลางเนาะพี่น้องเนาะแดี๋ยวกาโมบ้านนาขามสองฝั่งติดกันเนาะพี่น้องซึ่งอ่าอันอยากเทพปูนเนาะพี่น้องซึ่งทางบ้านก็ขอมาว่าอยากให้บาซุกอันเดี๋ยวกาพวกทีมงานบาซุกนี่แหละ อ่าซอยแน่เพื่อนว่าอยากให้ซอยอยากให้อันนี้เนาะเพราะว่าเพื่อนกับบริบาลยังดอกเพราะว่าปีก่อนครับพี่น้องปีก่อนบาซุกอ่าบอกว่ายาเคสเนาะพี่น้องทาบาซุกอันเปิดบริจาคน้ำเอฟซีนี่อ่ทาทั้งบ้านสีเฮ็ดอยู่บอทั้งบ้านเพื่อกับว่าสีเฮ็ดอยู่เนาะเพราะรีมาปีนี้พี่น้องปีนี้เพื่อนกับว่าสีแปลงทางเนาะพี่น้องเพราน,นสีแปลงทางโดยใส่งบของบ้านบาซุกเนาะบ้านตัางหลังเองนี่แหละเก็บกันเพื่อนหน 1, ึ่งแสนกี่พี่น้องเพื่อนอะรถเนาะ เ็จทางแล้วกาอันทั้งท่าแม่นเพิ่นอ่าทั้งบาทนี่เพิ่นอยากขอนําบาสุกนี่แหละกัทีมงานบาสุกคนนั่นแหละอยากให้บาสุกหันอ่าอันบริจาคน้ำเอฟซีให้เอฟซีซอยดีกว่าในน้องพี่น้องเนาะน้าพี่ซึ่งทั้งท่านี่ย่ามพ้นมันจะอันเที่ยวบ่ได้เลยพี่น้องอ่าเอฟซีติดตามบาสุกมาน้าจะโหนอว่าอันย่ามฝนทั้งท่าบานบาสุกเป็นใจไหมพี่มานั่งกบอปปี้อีกฝีก่อน นะพี่สวัสดีก่อนได้รึสวัสดีก่อนสวัสดีปะลูกเบาฉันจะไอ้บ่หายได้หนิจะไอ้บ่หายได้หนิน่าดีดีอ้าวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปนั่งดีนี่นอกเด้อเอาเดี๋ยวจะได้ถูกก่อนเอาติดเลยเอาน้อามันเหี้ยเพร่เด็นนะเก็บเอา ไอ้ปนั่งยูนอกนวว้อยใช่เวล่าเบียกันแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวบัดตอนถ่า,ายคลิปบาซุกสิไปถ่ายอันทั้งท่าให้เบิ่งเนาะใช่ไครับเดี๋ยวบาซุกสิสไ,ไปถ่ายคลิปเซกให้เบิ่งว่ามันเป็นจะได้เนาะแฟนการสิเห็ดน, <c oughs> นั่นก็คืองบประมาณที่จะใส่กับประมาณสามหมื่นบาทเนาะพี่น้องที่บาซุกประมาณไว้ค้างหนึ่งต่อมันมีสองฝั่งนี้ฝั่งหน้าคามเนี่ยกับฝั่งตัางหลังเนาะที่จะลงฝั่งละ หนึ่งมืนหาพันบาทนี่เถามมันเ,เรือหรือว่ามันจะได้บาสุกจะเอ่อให้พอบาทเอามาสื่อดินไปทมถนนบาทบาสุกเนาะพี่น้องบาสุกกัาบบมี่ยังดอกพี่น้องอยากอันนี้เนาะอยากพัฒนาบาทน,น้ากันที่เด็ดเนาะพี่น้องอยากพัฒนาบานเมืองน้ากันที่เด็ดอ,อยากให้บ้านเมืองมันอันนี้อยากให้บ้านเกิดตัวเองมันสบายประสานซาพี่น้องเวลาลงทายามอันนี้ก็เปืือกเนาะทุกคนเนาะมันนี่เบิ้งไปเป็นพญานซอยอ้ไมันนี่ ทาเปื่อนเมื่ยามพนเนี่ยย่ำพ้นถ้าเปืือนหนามมากทางเทิงยามบกมอว่าก็ได้มอเ่าก็ได้เล็กน้อยเหมือนกันอ่าสำหรับผู้ใดอยากอันท้ำบุญน้ำเนาะพี่น้องหรือว่าซอยกันแถนนี่ยพี่น้องซอยกันเทิดทางเนาะเพราะว่าอ่าบ่าวซุกบ่วได้พ้นประโยชน์ส่วนตัวเนาะพี่น้องตัวนี้ครับมีแต่แบบว่าส่วนรวมเบิดเนาะติดต่อเฟซบุ๊กหรือว่าไอไลน์แล้วก็เบอร์โทรวอทช์แอพบ่าวซุกสิทถิ่มไม่ให้ยืนในหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ทีมไม่ให้ในหน้าจอแต่เดี๋ยวบาสุกสิภาคไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเป็นสีเฮ็ดอย่งไรเป็นยาคิดอย่างไรเนานะนี่น้องพี่น้องเนาะน,น,นี่ก็คืออันท่าโรคนะไม่น้ำเซซของบานบาสุกเนาะที่ใสาขามไปฝากนะเนาะพี่น้องเพราะว่าบานบาสุกต้องขามทั้งเซซอย่างเดียวเนาะขามทั้งเหือ่อย่างเดียวจังอ่าขามไปสู่เวียงเมืองหรือว่าบานอื่นได้นะพี่น้อง บมเมนอันนี้เด้อมันเป็นบานที่แบบว่าแม่น้ำตัดเลยพี่น้องบมเมนเกาะบมเมนดอนดอกนี่พี่น้องซึ่งฝั่งนะั้นเพิ่นกระลังเห็ดควานาะพี่น้องนี่ว่าสะพานไม้ไผ่อ่าเดี๋ยวว่าสุกสีไปถ่ายอัปเดตให้เพิ่งเด้อมือหนาเด้อพี่น้องเห็นบ่ <c oughs> เพิ่นกระลังเริ่มเห็ดพี่น้องสะพานไม้ไผ่นี่จะก,กลุ่มแต่ยามแหลงจันสิเด้อพี่น้องเพิ่นจะเห็ดแล้วกา็อ่าให้คนเที่ยวแล้วกา็เก็บเงินเนาะคนลนะสองสามพันนี่เดอ้อ ต่อคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นก่อยากให้ขอทื่นห้ยสำหรับผู้ใหญ่อ่าใจดีผู้ใดที่ว่าอยากซอยกะขอแห้งในเด้อพี่น้องเด้ออยากอยากให้ซอยในวันสัมชาพี่น้องเห็นบ่เพื่อการขนสง่งทางเหือพี่น้องเอ้ยอยากเสียหายเบิงนะ่งเนาะเนาะพี่น้อง,ท,งทั้งถาแหนมแรงที่เที่วได้ไงนะ่ายเนาะ เพราะว่ามันอันมันแห้งแต่ว่ายามฝนน,นี่เที่ยวบดได้เลยมันจะนเหมือนเยอะใช่ไหอันนี้คนบ้านเขาเองเนาะคนนี้เอาขึ้นเปะ เอาลูกี่ะเอาขึ้นมาไก่เหือกก็เอาขึ้นให้เพื่อนเบิ่งนีเนี่ยวันหย่าทำได้เนี่ยอันใดเงินมากนี่สิเทซอยอยู่วะเนี่ยเทซอยอยู่เดี๋ยว่าไปเท <c oughs> เป็นเบากันเนาะพี่น้องว่าสีเฮ็ดซอยกันเนาะพี่น้องส่วนส่วนแห้งหันเศร้าบานสีเฮ็ดซอยกันพี่นอ้องแต่ว่าเหลืยงเงินหันจะหขพี่น้องซอยเนาะผู้ใด,ดใจดีกับอันนี้แนเดอรพี่น้องทำบุญํำกันสั้นพี่น้องเลยอันเทพูนกับชิเทพากนี่เนาะแต่ว่าเป็นทาเนานนะพี่น้องกับฝากนะเอา้าไม่แป้นมันเหี้ยละ ฝากตรงขามเป็นฝากบรรณาคามเนาะพี่น้องเมื่อเช่นังีิไปถ่ายเบื้องข้าจ้าเห็ดขัวก่อนพอดีเด้อเนาะพอดีเขาเห็ดกระลังอันนี้เนาะไปหาเบื้องจักปูใด้เนี่ยเห็ดเจ็ดคนบ่แปดคนแปดคนเกาคน พ <mm ี่น้อพี่น้องข้าขามาหอนฟังนี่แหละมาจะไปใส่สามาซื่อมาถ่ายทั้งถ่ายให้เอฟซีเบิงวัสีเห็ดอันนี้เห็นแหละมาเชดทั้งถ่ายเนี่ยแต่มาสุกที่นุ่มโอ้ถ่ายแอร์กันบ่พี่น้องพี่น้องเขาจุดประสงค์เขาสีเทสสีเนาะเทหลาดปูนลงมาเพื่อให้อ่ารถมอเตอร์ไซค์เทง่ายเนาะเออเทให้รถมอเตอร์ไซค์ลงง่ายเวลาย่ำฝนเนาะมันจะบ่มื่น Sự nắng nắng này này, luôn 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 này, này. <coughs> <Tênh> này, này. <coughs> กตอนนี้บาสุกสิมาไทยอันนี้ครัวให้เบิ่งเนาะสะพานไม้ไผ่นั่นเองที่เป็นกระล่างสางเนาะพี่น้องยาเสียเอามาให้เบิ่งทั้งลุงสั่งเดาลายๆแล้วบ่อสิแค่มือแล้วไอ้จ้อยสิ๊บไปสิ๊บไปจิ๊บไปมือหัวโอ้วโหสื่อเนาะมาทักนี่เฮงสื่อสื่อเป็นสื่อปีนี้พี่น้องเลยเป็นจะเปลี่ยนบ่อนเห็ดเนาะ ปีกายเขาเจาะเห็ดอยู่ฝุ่นเนาะแต่ก็เปลี่ยนคนเห็ดนะ้องพี่น้องเพราะว่าแต่ละปีจะเปลี่ยนคนเห็ดไปเลยเนาะบ้านบ้านฟังเนี่ยก็จะเห็ดอีกได้พี่น้องบ้านฟังเนี่ยเห็ดสามปีบ้านเฮาเห็ดสามปีเนาะแะ้วก็เดี๋ยวแต่คนอยู่บ้านเพิ่นจะตกลงกันเนาะว่าไปซี้เห็ดในปีน,นั้นปีน,นนะั้นเนาะแบ่งกันเห็ดแหละพี่น้องอีกหนึ่งอาทิตย์เนาะเพิ่นวะ่นาสิแล้วเดี๋ยวครัวนี่ก็จะอยู่ได้ประมาณ เดืนที่หนึ่งดันนี้ดืนที่สิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนเนาะพี่น้องมันจะเพราะว่าอันน้หนามหนาม,มากเนาะน้มจะดูฝนหนามจะขึ้นเนาะพี่น้องแล้วก,ก็ชาวบ้านกันสิได้ไปเที่ยวเพื่อเนาะเที่ยวเพื่อบักนั่นเองพี่น้องที่ว่าเฮาอันอยากอันนั้นนนั่เนาะพี่น้องอยากพี่น้องเห็ดอะเนาะอยาก อันเนี้ยเอินว่ายังรับบริจาคแล้วพี่น้องเพื่อว่าไมา่เห็ดทั้งทาง่าอันเองนะพี่น้องกัเห็ดให้ประช้ชนคนในหมู่บ้านนากันนี่ได้นะพี่น้องโอ้งามันดีพี่น้องเอ้ยเป็นเห็ดอันหมอดบอนเดียวครับอ่าที่บ้านนาคามเห็ดเนาะบางปีก่อนก้อนสามปีแล้วนะพี่น้องหาปีแล้วที่ว่ามีความแม่ไผ่มาถ้าจะรอจนว่ามี ข้าวปูนเนาะที่ว่าอันทางรัฐบาลเฮ็ดให้ก็น่าจะยากพี่น้องเพราะว่ามันน่าจะบ่มีงบเลยล่ะอีกจักปีจักปีแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวบาสุกสิ้นทายให้เบิ่งพี่น้องบาสุกบ่บ่ฮู้ว่าแม่น,มน,น้ำบ่อนี้มันกว้างมันกว้างจักเมตรเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าลึกซูทถึงประมาณ15เมตรเนาะพี่น้องความลึกเพิ่นจะใส่สะพานไม้ไผ่เออใส่ไม้สังไฟเฮ็ดเนาะไม้ไผ่ ฟังไทยเชิญไมใหม่ไพ่ฟังลาวเชิญไมใ่สางไฟเนาะเดี๋ยวมืออื่นคันตอนเพิ่นเห็ดบาสุกสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อซอยตอนเพิ่นเห็ดสดๆเลยเนาะพี่น้องเห็นบ่พี่น,อน้องทันเดียดายเ็ืาอจะเหตุอยู่มองหันเนาะก็ฝากพี่น้องเนยเด้อซอยเป็นอันแห้งในพี่น้องซอยเป็นแห้งให้บ้านบาสุกเนยเด้ออยากมีทั้งท่าลงสบายในยามฝนเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่เพิ่นอันต่อกันเนาะพี่น้องความยาวมั้ยยาวมืออื่นนะใช่มาเบิ่งวิธีเพิ่นต่อเนาะเพิ่นต่อจังใดเพิ่มต่อจังใดมันจังอยู่เนาะว่าได้บัวใบอันนี้นะพี่น้องอ่าเป็นพุมเป็นญาซาบาะเนาะพี่น้องขั้วไม้ไผ่นี่อ่าจะใส่ไม้ไผ่ประมาณเจ็ด หรือหาแปดรอยลัม่มผู้ใดนะ้องพี่น้องจังสีอ่าสำเร็จหลายนะ้องพี่น้องเนาะใส่ไม้ไผ่ประมาณเจ็ดรอยลัม่มผู้ใดพี่น้องเจ็ดแปดรอยลัม่มเนาะจีบบาสุกทานเพิ่นมาเอาพี่น้องเอ้ยจังไรก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อเพระาะว่าอันอ่าทั้งบ้านเพิ่นก็ฝากให้บาสุกมาเป็นตัวแท่นนะพี่น้องกัอันนี้เด้อพี่น้องบาสุกกัสิเวดเพียงสำนี้แไอพี่น้องคันผู้ใดอ่า แต่ความน้ำกับขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะเพราะว่าจะมีแต่อันคนไทยกับคนลาวนี่แหละที่ว่าซอยเรือกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะกะับคลิปนี้กับชิบเบิร์ตเพียงซัมมี่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นอกำลังใจบาสุกในะเดออ้อพี่น้องมืออื่นแล้วบาสุกสิมาอัปเดตให้เพิ่งอีกเนาะอ่าขวาาัวสะพานไม้ไผ่นี่แหละบางห้องปีก่อนนี่แม่นอันทางอันพ่อบาสุกเนาะเห็ดเนาะเห็ดอยู่ทางท่าตัวนั้นพวกทางท่าที่เขาจะเทปูนนะั่นแหละ เทปูนอันเพื่อไว้ใส่ยามฝนน้องพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย